Keep me up all night, one in a million. My lucky strike. Got me so high and then she dropped me. She got me, she got me, she got me, yeah. Me inside and then she rocked me.
โอเคผมอยู่กับผม nayhg TV นะครับผมก็วันนี้จะมาจัดห้ามดับบ้านที่แปลกที่สุดใน Minecraft นะผม เออก็บ้านหลังที่หนึ่งก็เป็นบ้านอ่ะไปดูบ้านหลังที่หนึ่งกันดีกว่านะครับผม หลังที่หนึ่งก็เป็นเหมือนมุกนะเป็นบ้านมุกนะ แล้วเราจะไม่เข้าไปดูข้างในนะครับผม มาดูตรงนี้ดีกว่านะ เออนี่นะผมก็เป็นบ้านออก อ่าเป็นอ่าเหมือนว่ามันมันมี มุกนะผมเหมือนอ่า มุกมาติดอยู่บ้านเต็มเลยจุดๆนะไปดูในบ้านดีกว่านะ โอเคเห็นว่าอย่างนี้นะ เออสวยอยู่นะผม ผมก็สร้างเองนะผมก็ มันจะสวยขนาดนี้นะครับผม ใครชอบบ้านถ้าใครชอบนี้ก็ ใครชอบบ้านหลังนี้ก็เม้นหนึ่งมานะครับผม โอเคไปดูบ้านหลังต่อไปดีกว่า บ้านหลังที่สองนะครับเป็นบ้าน ออกเหมือนว่าเป็นเหมือนมีก้อนลาวาติดอยู่บ้านเราเต็มเลยนะครับผม แล้วผมก็ออก เหมือนลาวานะครับผมแต่เป็นมันเป็นก้อนนะ โอเคเข้าไปดูในบ้านก่อน โอเคนะผมไม่ปรับมีหัวใจนะมีหัวใจมันจะเจ็บนะผม ใครชอบบ้านแบบเจ็บๆก็ เม้นสองมาเลยนะครับผม โอเค ไป ดูบ้านหลังที่สามดีกว่า โอเคบ้านที่สามก็ออกเหมือนเป็นลายการ์ตูนนะผมลายการ์ตูน ก็สวยดีนะผมก็เป็นบ้าน เอาแปลกๆอีกบ้านหลังที่สาม เลยนะครับผม ก็ออกว่าอะไรเนี้ย ก็เป็นบ้าน มันก็มันลายการ์ตูนนะผม พาดูใกล้ๆมันเป็นลายมันการ์ตูนนะ โอเคนะครับผม ก็ไปดูใครชอบบ้านหลังที่สามก็เป็นสามนะ ไปดูบ้านหลังที่สี่ดีกว่านะผมก็เป็นบ้าน เขียว งดงามนะผมก็เป็น บ้าน ที่แปลกอีกที่แปลกอันที่สามอีกนะครับผมอันที่สี่นะผม ขออภัยนะพูดผิด โอเค อ่าโอเคแล้วผมก็ ตั้งก็เป็นนี้นะ ในบ้านก็ออกแบบแนวสวยๆหน่อยนะครับผม โอเค นะครับกด ใครชอบบ้านหลังที่ สี่ก็เมนสี่มานะครับผมโอเคมาดูโอ๊ยมาดู หลังที่ห้าผมไม่ได้ติดหลังคานะครับ เพราะว่าเมื่อคืนผมดวนดวนนะ นอนนอนนะผมมันดึกละ สิบเออ เที่ยงคืนแล้วผมสร้างอะไรขึ้นนี้โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่าโหมันเป็นเป็นบ้านในมุมนะครับผม ก็เป็นบ้านแปลกอันดับห้าเลยนะครับ ถ้าใครอยากสร้างก็ ก็สร้างเลยนะครับผมใครชอบบ้านหลังไหนก็เม้นกันมาเลยนะครับ โอเค ประตูไม่ต้อง ทำนะผมผมไม่รับประกันนะครับผมถ้า creeper มา โอเค ออกกันเลย The Flash นะผมเดินออกมัน The Flash เลย โอเค ใครชอบบ้านหลังไหนก็เม้นกันมาด้วยนะครับ เออให้มัน โอเค ใครชอบบ้านหลังไหนก็ เม้นเข้ามาได้นะครับผมก็อยากให้ผม ทำคลิปอย่างนี้ต่อก็ เม้นมาเลย เม้นมาอย่างเดียวนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และกด subscribe ด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผม ด้วยนะครับถ้าใครกดติดตามแล้วก็อย่าลืม กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire.